สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโจจับ
อ้างแจ๊บ
เบนแจ๊บค่ะ
วันนี้เราจะมา react ภาพยนตร์ที่ผมรอคอยมากเลยบอกเลยว่าส่วนตัว
คือตัวเอกเป็นมด
ใช่
A Bug's Life นั่นเอง
ไม่ใช่
เรามาดูกันเลยดีกว่าไหม
มา
I just have one question. When Cap needed help, if I'd asked you, would you have come?
I guess we'll never know. But if you had, you'd have never been caught.
โคตรสวยอะ
I do some dumb things, and the people I love the most, they pay the price.
Thanks to you, we had to run.
เฮ้ย
We're still running.
เออเว้ย
Let's go.
นี่เจ๋งอยู่นะ
แม่งกวนตีนเหมือนภาคที่แล้วเลย เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โหโคตรขี้โกงอะ
กูไม่เล่นกับมึงแล้วอ่ะ
เฮ้ยเจ๋งอยู่นะเฮ้ยเมื่อกี้นั่น
เท่นะ
Ghost ใช่ไหม
Maybe you just need someone watching your back.
นี่
Like a partner.
อุ้ย
วาบ วาบ้
โอ
วาบวาบ
โอ้
Hold on. You gave her wings and blasters.
เฮ้ยมี blaster
วาบ
So I take it you didn't have that tech
ด้วย
ใส่ปีก ไปเลย
available for me.
เออ
No, I did.
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้
เจ๋ง
โอ้ดู comic มากๆเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้นี่ไอ้ขนมดีดดีด
โอ้ขนม
โอ้โห tie-in มาหนึ่งดอกเต็มๆเพชรเพชร
คือไงป่าบศัตรูได้เลย
ปรับตัวได้ด้วยเพชร
โอ้ย บ้าบอ
น่าตื่นตาตื่นใจ
ใช่ ไม่ผิดหวังนะที่รอ
ครับ
trailer ตัวนี้นะ
อืม
ช็อตแรกเลยตอนนี้อยู่ที่สะพานพระรามแปด
ไม่ใช่
รัฐบาลอะไรไม่รู้นะผมจำไม่ได้ด้วย
อืม ตอนนั้นพี่เกิดแถวๆตึกเนี้ย
ไม่ใช่
เนี่ยฮะเขาสนทนากันว่าถ้ากัปตันต้องการความช่วยเหลือเนี่ยจะไปไหมแล้วก็เป็น
อืม
flashback เข้าไปที่ Infinity War
อ่า
ไอ้สกอตแลงอ่ะ Ant Man อ่ะอยู่ฝั่งเดียวกับกัปตันอเมริกา
ใช่
ภรรยาเขา
ก็ถามกับ
ยังไม่ได้เป็นภรรยากัน
ยังยัง
อะยังเหรอ
แค่เตาะกันเฉย
อ๋อ
ก็ถามแบบว่าอาจารย์เขานะจริงคือเป็นอาจารย์เขาเลยลูกของ
ๆอ่าใช่ใช่เป็น
Hank Pym
ใช่ ดูทรงก็คือมังกรหยกเวอร์ชันฝรั่งแหละ
อ่าใช่
ต้อจานต้อจาน
อันนี้ก็เป็นแบบว่า The Wasp นั่นเอง
อ่า
วอลฟุแปลว่าตัวต่อปะ
ใช่
อ่าใช่
But if you had, you'd have never been caught.
เขาบอกว่าถ้าฉันไปแกก็คงไม่โดนจับนะ
ใช่แล้วก็
อืม
title ใหม่ตามดป่ะจะเป็นอย่างนี้ฝรั่งเออตาแมลงตาแมลงเป็นสไตล์นี้
ตาแมลงดีกว่าใช้คำว่าตาแมลง แต่พี่เหมือนกระเบื้องห้องน้ำที่โฮมโปรเลยนะ
เฮ้ย
อันนี้เป็นไรรู้ไหมเวลาเขาโดนจับอะกักบริเวณหรืออะไรเงี้ยจะ
เออ
ใช่
มีไอ้เครื่องเนี้ยถ้าเกิดว่าออกนอกบริเวณจะส่งสัญญาณปิ๊บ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 แล้วตำรวจจะมาจับเลยครับ
ถอดไม่ออกด้วย
ถอดไม่ออกไม่มีทางถอดได้เลย
ถอดไม่ได้ถอดไม่ได้ ต้องใช้เครื่องนี้มาถอดอันนี้น่าจะเล่าถึงตั้งแต่ตอนนั้นที่โดนกักบริเวณเพราะว่าไปขโมยของในตู้เซฟ Hank Pym ป่ะ
อ่าแต่อันเนี้ยพี่ว่าน่าจะโดนไอ้นี่
อันนี้หลังหลังละ
หลังละที่ติดคุกอยู่กับเพื่อนกัปตันน่ะแก๊งนั้นน่ะอ่าแก๊งฟอลคอน
เออ อ่าใช่
I do some dumb things.
แล้วแบบ เอฟ บี ไอ เต็มบ้านเลย <laughs> คือไม่ธรรมดาแน่นอน
คือลูกแม่คงเซ็งอ่ะพ่อกูตำรวจมาอีกแล้วเหรอวะ
เอ้ยมันเหมือนเคยโดนจับภาคที่แล้วไปทีนึง
มันโดนตลอด
โดนโดนตลอดอะตัวเนี้ย
เออใช่ปะ
มันเป็นคนโดนจับตลอด นี่ Hank Pym จะโดนทหารจับนะ
เอฟ บี ไอ ลุมล้อมแล้วทำไม เอฟ บี ไอ มาหลายหน่วยชัวร์เลยเนี่ยเพราะมีชุดคนละสีอันเนี้ยอ๋อนี่อันนี้สวาทสีดำเนี่ยสีดำสวาทคือ
ใช่ น่าจะเป็นทหารแหละ อืมคือมาเยอะมากอ่ะ
ตำรวจธรรมดาก็มานะฮะดูจากรถได้อันนี้มี ซี ไอ เอ ชัวร์เลยใส่สูทอะไรแบบนี้เรียกว่าขนกำลังมาทุกหน่วย
ให้เดานะ Hank Pym มันเหมือนจะกดสวิตช์อะไรบางอย่างตึกแม่งบูมขึ้นมาชัวร์
น่าจะกำแล้วอ่ะ
ดูมันโล่งอ่ะมันโล่งอ่ะ
เออ
เนี่ย
นี่ฮะ
เฮ้ยแต่ชอบซีนนี้มากเลยนะ
แต่มันบ่งบอกถึงความเป็นเทคโนโลยี Hank Pym ที่มันก้าวกระโดดแบบมากนะคือ
ใช่
อืม
ภาคที่แล้วแค่เอารถถังมาทำพวงกุญแจอันนั้นก็ถือว่าว้าวแล้วอันนี้คือสร้างตึกขึ้นมาครับแล้วก็ย่อตึกเป็นกระเป๋าได้
เออ ใช่
คือแบบเฮ้ยทำไมพลังมันบ้าขนาดนั้นนะ
ไหนดูรูปกระเป๋าตึกสิ
อ่า
แล้วมันมันดูน่ารักตรงมีนกเกาะนะ
เออ
ใช่แล้วคือเขาดีไซน์ท่อระบายอากาศอะไรพวกเนี้ย
อ๋อเป็นที่จับ
อ่า
ท่ออากาศเป็นที่ดึงขึ้น
พอดี
ใช่
มาแล้วประเด็นคือก็มีล้อด้วยนะ
เฮ้ยกูทำโมเดลอันนี้ขายจะมีคนซื้อไหมเนี่ย
ก็เท่อยู่นะ
ให้พ่อกูเขียนไปคอมิคอน
ประเด็นคือถ้าตึกอะตอนขยายใหญ่ล้อมันก็ต้องใหญ่ว่ะ
ใช่
ตึกมันไม่ไหลอะ
น่าจะจมน่า
น่า
อ๋อ
จะจม
จะอยู่ในใต้ดิน
อ่า
อ๋อเออเป็นไปได้
หรือเปล่าเออไม่ต้องวิเคราะห์หรอกตรงเนี้ยบางทีอะ
Let's go.
นี่คืออะไรอ่ะ
เป็นยานอะไรไม่รู้อะแต่ที่ผมสะดุดคือมันมีแท่งเขียนว่าดูลาผมเดาได้ว่าน่าจะดูลาเซลเห็นหรือมีเคยเห็นรีเฟกไหมว่าดูลาเซลชัวร์
เออ
แล้วยังไง
อ๋อไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยถ่านดูลาเซลแล้วมาขยายเว้ย
ไม่ต้องใช้พลังงานเยอะก็ได้เงี้ย
ดูดิมีสามก้อนนะหนึ่งสองสาม
ใช่คือเป็นเหมือนล้างถ่านขยายใหญ่เลยไฟจะได้แรงขึ้นก็ได้เหรอวะ
เออ โคตรแสบเลย
มันเป็นไปได้เหรอวะ
เออ
เออว่ะแล้วพลังงานข้างในมันจะขยายด้วยเหรอ
เออ จริงๆมันก็น่าจะออกสามโวลต์เท่าเดิมป่ะแล้วมิลลิแอมมันก็น่าจะเท่าเดิมป่ะ
ไม่รู้ว่ะ
แสดงว่ามียานละยานนี้อาจจะสำคัญกว่าตึกที่เขาโชว์มาก็ได้เขาเลยเก็บไว้
อืมใช่
นี่คือตัวร้ายเหรอ
ตัวร้ายภาคนี้ ซีนเนี้ยมันเป็นซีนที่แปลกใหม่มากเลยนะเราไม่เคยมีหนังแอคชั่นที่ขับรถจิ๋วอย่างนี้เลยนะ
ขับรถจิ๋วแล้วก็ขยายรถกระแทกกันเอง
อ่ามันมีแบบเต็มที่เลยก็คือขับรถเก๋งไปซ้อนใต้รถ Trailer The Fast ภาคแรกที่ว้าวมากอันนี้ว้าวกว่า
อ่า อ่า ครับ
ปั๊ม
ขี้โกง
เออเอาเอาจริงๆมันไม่พังเหรอวะ
นั่นดิ
มันน่าจะเป็นแรงดีดขึ้นมาผมว่าคือมันไม่ได้กระแทกแบบตรงๆเหมือนกระจายแรงให้คันนี้ไปเลยคัน
อืม
แล้วประเด็นคือคนรอบๆข้างไม่ได้รู้สึกอะไรเลยคือแบบเดินปกติ
นี้ก็คือ คือผมชอบความที่เขาประยุกต์เรื่องการเพิ่มหรือลดไซส์ของเขาอะเข้ากับช็อตแอคชั่นได้ดี
เฮ้ยภาคนี้เราจะได้เห็นเขาขยายร่างอันนี้หมวกภาคเก่านะหมวกภาคแรก
ครับก็คือมีไซส์ใหญ่ด้วยแหละไม่
เออ
อืม
มีไซส์เล็กอย่างเดียวแล้วก็คือเขาน่าจะควบคุมพลังขยายไซส์ได้แบบจริงจังแล้วอะ
ใช่ อืม อันนี้อยู่บนน้ำด้วยนะนี่ไงเบสผู้ร้าย
นี่คือ Ghost
เอาเหรอ
ใช่
เฮ้ยก็เท่ดีนะ
เฮ้ยมันเท่นะเอาจริงๆ
เท่เท่
เออ
ชื่อ Ghost ใช่ไหมมันแต่งตัวเหมือนไรเดอร์ Ghost ด้วยนะ
อ้าวเหรอ
เออ
เนี่ยนี่คือรถ Ghost เหรอ
ไม่รู้แต่รู้ว่ายางกู๊ดเยียร์
ไม่รู้อะ
ใช่
Eagle Goodyear คือพยายามจะมองคนขับอะฮะ แต่ก็ไม่เห็นแหละ อ๋อ
นี่เฮ้ยอันนี้มันคือหนอนไอหมีหมีหมีอะไรนะ
มันเออ มันคือไอหมีหมีน้ำอะไรสัก
เออหมีน้ำอะไรสักอย่าง
ฮะ
ที่มันบอกว่ามันไซส์เล็กมาก
ใช่เหรอ
แต่ถ้ามันตัวเท่าคนคือมันครองโลกได้พี่แต่แต่หน้าตาประมาณเนี้ย
รอ
ที่มันแบบทนทานต่ออุณหภูมิทั้งร้อนและทั้งเย็นได้แบบดีมากคือแบบยังไงก็ไม่ตายอ่ะพี่
ไม่เขาใช้คำว่าหมีอ่ะ
หน้ามันเหมือนหมีหมีน้ำหรือหมีอะไรไม่รู้
ไม่รู้ เดี๋ยวลอง search ตอนข้างหลังก็ได้เออ
เออเท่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 
เออก็คือต้องเข้าไปในไอ้นี่แน่เลยวะที่ไอ้สกอตแลงมันหลุดไปตอนแรกแล้วมันกลับมาได้
อันนั้นเล็กกว่าอะตอมอีกนะ
อ่าใช่คือน่าจะเล็กเล็กลงไปเรื่อยๆนะเท่าที่ผมเดาเพราะไม่งั้นเขาไม่มีเหตุผลที่ต้องเข้ามาในโลกที่มันเล็กขนาดนี้ให้ผมเดาไหม
อืม อืมน่าจะ อ่า
อืม
ผมว่า Hank Pym กลับไปช่วยแม่แม่ผู้หญิงอะแม่วอปอะเมียเขาอะเพราะว่าเมียเขาติดไปกับจรวดตอนนั้นหัวจรวดอืม
อ๋อ อ่าใช่
ไม่แน่ว่าภาคนี้อาจจะเปิดจักรวาลใหม่ก็ได้เกี่ยวกับ Microverse
อ๋อเป็นจักรวาลของจิ๋วใช่
เฮ้ยเออ
อ่
ไหม
เฮ้ยไมโครเวฟก็น่าสนใจ
าใช่
ที่ได้ยินนี่คือลูกกอกเรานั่นเอง
ลูก
ใช่
ลูกขอบจูเนียร์นะ
ลูกกอกจูเนียร์
เออ
ก็ถือว่ามีอะไรให้น่าตื่นใจ
อ่ะ
แน่นอน
ตื่นตาตื่นใจ
เออกูตื่นเต้นจนพูดไม่ถูก
อ่า
ตื่นใจ
แล้วเนี่ย
นี่เราไม่ค่อยได้เห็น Hero ผู้หญิงเลยนะที่ใส่ชุดอย่างเงี้ยเต็มที่ก็คือ Scarlet Witch กับ
อ๋อ
อ่า
Black Widow
อ่า
เอ๊ะ
Like a
นี่ก็คือ
ตอนถอดหมวก
อืม
นะ
The Wasp ครับ
นี่ซีนนี้อยากให้ดูปีกมันค่อยๆมานะเท่เท่เท่
คือตอนกระโดดปุ๊บแล้วหมุนตัวกลางอากาศเนี่ยปีกค่อยๆงอกออกมา
อ่าค่อยๆมา
นึกถึง
แล้วก็เริ่มกระพือนะ
Hold on. You gave her wings and blasters.
นี่คือให้ The Wasp ไปจัดการแล้วไอ้สองคนนั้นก็นั่งดูอยู่เหรอ
ใช่เหมือนกับว่า test ชุด
ใช่ เทส
test ชุด
อ่า
แต่ชุดเนี้ยเหมือน stunt ผู้ชายเลยวะ
เออแต่เป็นนึกว่าผู้ชายตอนแรกอะเออแล้วชุดเนี้ยมันทำมาจากไอ้นี่ปะ
ไวเวเนียมไม่ไม่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ก็คือฟันก็ขาด
กระเบะแตกไส้แตกเหมือนกันนะ
เบ๊ะอยู่อ่ะ น่าจะเป็นชุดที่ต้องทนต่อแรงที่แบบว่ายืดหยุ่นสูงอ่ะ
ยืดหยุ่นอ่า
มันคือของ Stark ป่ะหรือไม่ใช่
ไม่ของแฮง
ไม่ใช่ไม่ใช่ Hank Pym กับ Stark ไม่ถูกกัน
ของแวงพิมพ์
ใช่เป็นคู่กัด
อ๋อเหรอ
เออเป็นคู่กัดกันเลยมันไม่ถูกตั้งแต่รุ่นพ่อแล้ว
กัน ใช่มันสืบเนื่องมาตั้งแต่โฮเวิร์ด Stark รุ่นพ่อ
ก็คือ Hank Pym คือ Ant Man คนแรกใช่ป่ะ
อืม
และ Stark โฮเวิร์ด Stark อ่ะคือพ่อของไอรอนแมน
พ่อของตัว เออ
ซึ่งพ่อไอรอนแมนอ่ะยังไม่ได้สร้างชุดเกราะแต่คอยสนับสนุนด้านอาวุธแต่
ใช่
อืม
Hank Pym อ่ะสนับสนุนเรื่องเทคโนโลยีด้านการย่อส่วนแล้วก็ไปสู้ในสงครามโลก
ใช่
โอ
ใช่
้
ปี
So I take it you didn't have that tech available for me. No, I did.
เออมีเหอะอย่างเงี้ย
นี่ เนี่ยแล้วติดปีกให้วอปใส่ blaster ให้แล้วไม่ได้ทำอะไรให้ผมเลย
อ่า
Hank Pym ก็บอกว่ามี
นี่
มีปุ๊บเป็นยังไงครับ ตัด จบ
<laughs>
ไม่รู้อะไรต้องไปรู้ดูในหนังเอา
ตอนนี้ขี่แมงใช่ไหม
ใช่ขี่มดแอนโทนีใช่ไหมนี่ครับ
จำชื่อได้ด้วยเหรอ
ขี่มดน่าจะชื่อแอนโทนีถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะเดี๋ยวผมไปดูอีกรอบ
เออ ฟอนต์โคตรเท่เลยอ่ะคำว่าวาร์ปอ่ะ
เออชอบตอนขึ้น
อืม
ชอบตอนขึ้นมาก
นี่ชอบวันนี้
นี่คาดว่าน่าจะเอาของลูกสาวมาป่ะ
เพชรคิตตี้หนึ่งที
เออเชื่อไหมอันนี้ขายดี
โอ้แน่นอนนะ
มันก็เป็นอาวุธได้เนอะอะไรคือทุกสิ่งทุกอย่างที่วางอยู่นี่สามารถขยายใหญ่แล้วแบบไปฆ่าคนตายได้เลยเออนะไปดูของเล่นมีไหม
เป็นอาวุธได้ อืม
มี
มีเหรอ
มี
เฮ้ยไม่เอาเราดูนี่ก่อนเลยว่ะหมีน้ำนี่หมีน้ำ
นะ
เออเออใช่มันชื่อหมีน้ำจริงด้วย
เอ้ยไอ้ตัวนี้เลยเนี่ยนี่
เออ
ตัวนี้ทำไมอ่ะพี่
เออว่ะ
สิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลนะเว้ยพี่
อ๋อ
เออ
ทากิกราด้านะฮะหรือหมีน้ำเองกินพืชและแบคทีเรียเป็นอาหารทนแบบความเย็นได้ถึงลบสองร้อยเจ็ดสิบสององศา
โอ้โห
ทนได้ถึงนะหนึ่งนาทีเลยนะแล้วก็ถ้าลบสองร้อยองศานี่คืออยู่ได้เป็นวันน่ะทนอากาศร้อนสุดได้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดองศาคือเอามันไปทอดนะพี่ไม่เป็นไร
เออ
อ่า
เออ
ทนรังสีเอ็กซเรย์ด้วยรังสีเอ็กซเรย์ที่สามารถฆ่าเราได้หมีน้ำทนได้มากกว่าเราพันเท่า แล้วก็แรงดันทั่วไปที่มนุษย์สามารถทนได้คือหนึ่ง เอ ที เอ็ม เอ ที เอ็ม เนี่ยคือแรงดันบรรยากาศก็คือเราอยู่ในโลกเนี้ยได้แต่ว่าหมีน้ำอ่ะอยู่ในที่ที่แบบว่าแรงดันเยอะกว่าเราได้ หนึ่งพัน เท่า
ก็คือออกนอกโลกได้
โอ้โห
แนะนำ
หมีน้ำสามารถทนแรงดันได้สูงกว่าส่วนที่ลึกที่สุดในทะเลถึงหกเท่าอ่ะคิดดูดิ
ใช่ มนุษย์ขาดน้ำสามวันตายครับหมีน้ำขาดน้ำได้ร้อยปี
อ่า
แล้วประเด็นคือร้อยปีไม่พอคือถ้าน้ำหยดใส่มันอีกทีนึงอ่ะมันก็กลับมามี
อืม อืม
คืนชีพ
ชีวิต ยังโหด
นี่มันมีจริงๆใช่ไหมเนี่ย
มีจริง
มันมีเขาบอกว่านาซาเอาหมีน้ำไปทำการทดสอบเอาไปปล่อยในอวกาศถึงสิบวันเมื่อกลับมายังโลกก็พบว่าพวกมันส่วนใหญ่สามารถรอดชีวิตอยู่ในอวกาศได้บางตัววางไข่และออกลูกได้อีกด้วย
เวน
โคตรท้าทายอ่ะ
อันตรายไหมเนี่ยไอตัวหมีน้ำเนี่ย
ไม่ไม่
จริงๆตัวมันเล็กมากพี่แต่คือถ้ามันไซส์มันขยายใหญ่ขึ้นมาเนี่ยสมมติ Hank Pym อะลอยยานเข้าไปใช่ป่ะ
อืม อ่า
แล้วขว้างไอ้เนี่ยใส่ให้มันขยายไซส์ออกมาถ้าตัวเท่าหมาก็พอผมว่าโลกก็น่าจะวินาศอยู่
อ่า อ่า
ถ้ามันเกรี้ยวกราดขึ้นมานะ
เออถ้ามันเกรี้ยวกราดขึ้นมาต่อมาครับ
เราไปดูของที่ย่อมเยาไม่แพงกันก่อนนะครับ
ครับ
เราขอย้อนไปภาคแรกเลยอ่ะไอตัวนี้นะเป็น Marvel Legends ครับไซส์หกนิ้วเป็นค่ายของ Hasbro จุดขยับดีใช้ได้เลยซื้อง่ายขายคล่อง
ครับผม
แล้วก็มี buff ของ Ultron ให้ด้วยอ่า
อ่าเป็นอัลตรอนของ Avengers Age of Ultron
ใช่แล้วก็ยังมี Ant Man จิ๋วๆให้ด้วยแล้วก็ตัว
ครับ
Yellow Jacket แล้วก็มีมดให้ด้วยแต่เป็นมดที่ไซส์ขี่ไม่ได้นะเป็นโมเดลมดเฉยๆตัวเนี้ยมันจะออกมาสองเวอร์ชันมีเปิดปากกับปิดปากอืม
อ๋อ อ๋อคือตัวหน้ากากเขาใช่ไหม
ใช่สนนราคามันเคยขึ้นไปถึงพันกว่าบาทตอนนี้แปดเก้าร้อยก็ได้แล้ว
อ่า
อ๋อ
อ่าแนะนำให้ไปสอยกันนะครับอ่ะตัวต่อมานะครับเป็น Ant Man นะครับของ Marvel Select นะครับ Marvel Select ถ้าใครไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะจะงงว่า Marvel Select ต่างจาก Marvel Legends ยังไง
เออ
ครับ
Select จะตัวใหญ่กว่า detail ดีกว่าแต่
อ๋อ
อืม
จุดขยับไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
อ๋อคือจุดขยับสู้
อ่า
Legend ไม่ได้แต่
ใช่
detail ดีกว่า
ใช่แพงกว่า
แล้วราคา เอาแพงกว่า
เพราะมันตัวใหญ่กว่า Select จะสูงแปดนิ้ว
อ่า
ก็ประมาณนี้
อ่า Legend จะสูงประมาณหกนิ้ว
อ๋อคือประมาณนี้ครับ
นิดนึง
ใช่แล้วก็ตัวนี้ใส่หมวกได้อ่าแล้วก็จะมี Ant Man ตัวเล็กให้ด้วยอ่าเปลี่ยนมือได้ด้วยใช่แล้ว
แล้วก็มีเปลี่ยนมือ ข้างหลังเป็นไรอ่ะพี่
ข้างหลังเป็นแคตตาล็อกตัวนี้ของ
อ่า
Disney
ครับ
ค่ะ
สนนราคามันอยู่ที่ประมาณพันกว่าบาทพันห้าประมาณนั้น
แต่ถูกแพงก็แล้วแต่ว่าใครหาได้เท่าไหร่
ไปซื้อที่ไหนด้วย
ใช่แล้วก็ตัวนี้ของก๊อปเยอะมากเลย
อ่า
เอาเหรอ
ใช่ของก๊อปจะตกอยู่ประมาณกล่อง เจ็ดแปดร้อย ช่วงนี้ของก๊อประบาดวิธีดูนะครับคุณดูที่กล่องนะว่ามันสกรีนชัดเจนไหมโลโก้บาร์โค้ดอะไรอย่างเงี้ยของก๊อปมันจะจางๆเลือนๆอ่ะต่อมาเป็นตัวที่ผมอยากได้มากที่สุดในตอนนี้เลยค่าย
อ่า ครับ
Hottoys สเกลหนึ่งต่อหกหรือประมาณสามสิบเซนนั่นเอง
ก็เนี่ยทำไมบรรทัดเนี้ยแหละ
ใช่ชุดหนังเทียมแล้วก็เป็นชุดที่มี damage มาแล้วเพราะว่าตัวนี้ Hank Pym ใส่มา
อ่าเป็นยังเป็นชุดตั้งแต่ Hank Pym เขาส่งมอบมาให้
ใช่มันไม่ ราคาไม่ตกสักทีอะ
ครับ
รอราคาตกอยู่ ตอนมันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าๆอยากได้สัก ห้าพันห้าร้อย ตอนนี้ขายกันอยู่ประมาณ หกพันห้าร้อย หนังมาน่าจะขึ้น เจ็ดพัน ตาเปิดไฟได้ เวลาเปิดไฟก็เห็นหน้า Hank Pym ด้วยนะ มีหน้าคนข้างใน ระบบข้างหน้าเป็นแม่เหล็กสไลด์แปะขึ้นได้หมดเลย
อ้าวเหรอ
เอ๊ะเหมือนหนูเคยเห็นว่าอันนี้มันออกมานานแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
เฮ้ยเคยเห็นของจริงสวยมากคือ detail หนังอ่ะคือแบบดีเวอร์อ่ะบอกเลยใครมีตังค์ก็ซื้อเลย
อ่า ใช่ ถ้าใครเบื่อแล้วก็ติดต่อมาทาง inbox นะครับ ผมอยากได้ในราคา ห้าพัน นิดๆนะครับ
วันนี้
ขอบคุณนะ
ต่อไปครับ
ตัวนี้เป็นตัวร้ายในภาคแรก Yellow Jacket ซึ่งผมรู้สึกว่ามันยืนเฉยๆอย่างเงี้ยโคตรเท่เลย แต่พออยู่ในหนังแล้วมึงไม่เท่เลยวะ
ในหนังมันดูของแก๊งไปหน่อยนะ
ป๊อกแป๊กมาก
โดนตบไปใส่ตะเกียงอีก
เออ ป๊อกแป๊ก
อันนี้คือของภาคที่แล้วแต่มันออกมานานยัง
ใช่ ออกมานานแล้ว
สรุปมันของไซส์โชว์หรือ Hottoys
Hottoys แต่เหมือนเขา co กันนะเรื่องลิขสิทธิ์แล้วก็เรื่องการจัดจำหน่ายอะไรประมาณเนี้ยหนึ่งต่อหก
ก็ประมาณสามสิบเซนเหมือนเดิม
ใช่ชุดหนังเทียมขยับได้ทุกอย่างเลย
อืม
อ่า
สนนราคาประมาณ
ประมาณ เจ็ดพัน แต่ที่น่าแปลกนะ
ถือว่า
ไม่เคยเห็นมือสองขายเลย ใครมีขายบอกด้วยนะ ซื้อ
ซื้อในราคาที่
ถูก
มีอย่างอื่นไหม
Ant-Man Helmet
เฮ้นี่อะไรอะพี่
เป็นหัว
หนึ่งต่อหนึ่ง
หนึ่งต่อหนึ่งใช่ สเกลดีมาก เป็นหัวแต่ใส่ไม่ได้นะ
เป็นงานปั้นเหรอ
อ้าว
เป็นพลาสติกทำสีเหมือนเหล็ก
อ๋อ
ยี่ห้อ King Art คือหลายๆคนน่ะได้มาแล้วนะ ไม่ประทับใจ
เออ
ครับ
เพราะว่า
ทำไมอ่ะ
เรื่องสีใช่ไหมอ๋อ
มันเบา ไม่ใช่มันไม่ใช่สีหรอกมันเบา แล้วสีก็ไม่ได้สวยอย่างตัวโปรโมท
อ่า
แต่ถามว่าอยากได้ไหม
อืม
อยากได้มาก
แล้วมันทำอะไรได้บ้างพี่
ตั้งโชว์สวยๆ
แค่นั้น
ใช่
หัวไม่ได้
ไม่ได้
ใส่ก็ไม่ได้
ไม่ได้ แต่มีไฟอย่างนี้
มันไม่ใช่งานบัสเลยนะมันแค่หัว
ใช่ แต่มันมีงาน bust ด้วยนะ เป็นงาน bust ของคนไทย ถ้าท่านผู้ชมอยากดูงาน bust คนไทยนะครับไปดูในเทปเอ่อ
กด
ที เอสซี Meeting
ทีเอสซี อ่า
ที่เราพาไปร้าน Massive Toy นั่นเอง
ใช่
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวขึ้นให้ อ่ะ
อันนี้สนนราคาที่
โอ้ไม่รู้เลยว่ะ น่าจะประมาณ เจ็ดพัน แปดพัน น่ะ
แล้วมีอันอื่นอีกไหมพี่
มีแค่นี้ไม่ได้รับความนิยมในการทำเป็นของเล่นสักเท่าไหร่
อ่า
เออ เอาจริงของเล่น Ant Man น้อยน่าเสียใจ
หรือว่าเขาทำมาแล้วจริงแต่มันตัวเท่านี้เราเลยไม่เห็น
โอ้โหไม่ใช่
เออ ไม่แน่นะ ยังยังยัง
อะไร
มีอีกตัวนี้นะครับ เป็น Hot Toy Ant-Man โผล่ในภาคกัปตันอเมริกา Civil War เป็นชุดที่ผมโคตรไม่ชอบเลย ผมรู้สึกว่าชุดมันเรียบไปหน่อย แล้วก็ใหม่ไปนิดนึง แต่ชุดเนี้ยขยายร่างได้ พอขยายร่างได้เขาจะชื่ออะไรอ้าง
Giant Man ปะ
อ่า stun ไปวินึงแล้วเราอ่ะ มีแบบกลืนน้ำลาย
นึก กำลังนึกว่าเอ้ยมัน Giant Man หรือมันโกไลแอดหรือว่ามันอะไรวะเออ
อ๋อ อ่ะจบไปแล้วนะครับกับ React Ant-Man and the Wasp ของเล่นถ้าใครสนใจนะครับ ก็ไปตามสอยกันได้ ดูจาก trailer แล้วน่าจะมี trailer ตัวที่สอง ตัวร้ายน่าจะออกมามากขึ้นกว่านี้แน่นอน เพราะตัวร้ายมาแค่
แล้วก็บิดมอเตอร์ไซค์
อืมสำหรับวันนี้นะครับ
เออ
ชอบไม่ชอบไงคอมเมนต์ลงมาข้างล่างด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
ค่ะ
ไปแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปก่อนไปตัดงานยังไม่ทัน
จริงๆ
เอ้า เปิด บี เอ็น เค หน่อยสิเราอ่ะ
Test เหรอ test เหรอ
สามสองไปครับ
เฮ้เฮ้เฮ้โอ้ย โอ้
โอ้ย
ยโอ้ย
เอาครับ
มีใครมีแท่งเรืองแสงมั้ยขอควงทีงดิ
นี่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 พอแล้วถ่ายงานก่อนมา
ถ่ายงานก่อนถ่ายงานก่อน
ไม่เสร็จ
เดี๋ยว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 ไม่ต้อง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 
ไม่จบ ไม่จบไม่สิ้นสักทีวันนี้กูโอ้เจ็ดโมงเช้าไอ้เหี้ยถ่ายเสร็จ
กูพูดเล่น กูพูดเล่น